ช่องนี้เพื่อพ่อชนัดดาสิริยงค์สวัสดีค่ะ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันตบแต่งภายในใจวันที่ 56 เข้มแข็งไว้ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เมื่อคุณเจอกฎจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูด กฎนี้เขาบอกว่าให้เรามีความสุขในรูปของตัวเอง นั่นหมายความว่าไม่ได้ให้ไปยุ่งเรื่องของใคร ไม่ต้องไปอยากรู้ว่าใครมีชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง หากคุณไม่เปลี่ยนนิสัย คุณจะรวยไม่ได้ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ยิ้มยาก คุณก็จะต้องเปลี่ยนตัวเอง หรือคุณเคยเป็นคนหนึ่งที่มีความรู้สึกรำคาญ เวลาเห็นใครมีความสุขแล้วมาเล่นหัวเราะต่อกระซิบคุณใกล้ๆ อยากจะเอามือไปฟาดหรือไปตบให้เลือดกบปาก เดี๋ยวจะคอยดูจะมีความสุขได้สักกี่น้ำ คุณอิจฉาเขาทุกวินาทีทุกวี่ทุกวัน และชีวิตคุณจะสำเร็จได้อย่างไร นอกจากคุณจะยุ่งเรื่องของชาวบ้านแล้ว คุณยังรู้สึกลบกับเรื่องดีๆด้วย คุณไม่เคยมีความรู้สึกยินดีปิติอะไรกับใครเลย เมื่อคุณรู้แบบนี้แล้ว คุณจะเก็บนิสัยแย่ๆแบบนี้ไว้ทำไมคะ บางคนขยันมาทั้งชีวิตก็ไม่รวย บางคนเข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ขอพร นั่งสมาธิถือศีล แต่ทำไมยังไม่รวยคะ ก็เพราะเวลาออกจากวัดก็กินลูกกินสามี แล้วคุณก็ไม่เคยเลือกที่จะทำให้ชีวิตของคุณดี มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมีความสุข บางคนมีอารมณ์แบบฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นแห่งๆ บางคนถึงกับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ บางคนจิกกัดคนนู้นคนนี้ไปทั่ว ไม่เว้นแต่คนในครอบครัวของตัวเอง บางคนพ่อแม่ไม่กล้าคุยด้วย ว่าวันนี้ลูกอารมณ์ดีหรือเปล่า บางทีลูกก็ไม่กล้าคุยกับพ่อแม่ วันนี้พ่อแม่จะบ่นอะไรเราอีกหรือเปล่าเนี่ย พอมาเจอกฎจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูด เขาบอกให้เราบวกขาด เขาบอกให้เรามีความสุข บางคนไม่มีทางเลือกแล้วเลยต้องลองทำดู เทกระจาดด้านลบๆทิ้งซะ บางคนบอกว่าฟังมาเยอะชีวิตก็ไม่เห็นเปลี่ยนสักที ทำยังไงดีคะ อ่อนแอจังเลย ภูมิต้านทานก็ไม่ค่อยมี ทำไม่ได้ ทำไม่เคยสำเร็จ ก็อยากจะบอกกับคุณว่า คุณยังเดินด้วยตัวเองได้ คุณยังกินข้าวใช้มือของคุณป้อนข้าวเข้าปากคุณได้ คุณยังหายใจด้วยตัวของคุณเองได้ เพราะฉะนั้นคุณอย่าอ่อนแอนะคะ มันไม่ใช่ยุคของคนที่อ่อนแอแล้ว แค่คุณลุกขึ้นมาเบิกบาน คุณมัวแต่มีเหตุผล คุณมัวแต่มานั่งสงสัย คุณมัวแต่ใช้สมองใช้ความคิด คุณลองใช้ความสุขนำทางสิคะ ใช้ความสุขในการลงมือทำงาน และต้องเป็นงานที่รวยได้ไม่มีเพดานรายได้ด้วยนะคะ คุณไม่ต้องสงสัยทางมาหรือสงสัยทางไป คุณจะสำเร็จแบบไม่รู้ตัว คุณลองวางเหตุผล วุฒิการศึกษา เกียรตินิยม หากมันสำเร็จมันคงสำเร็จไปตั้งนานแล้ว คุณลองแกล้งเชื่อ เพราะความสำเร็จไม่ได้เกี่ยวกับวุฒิการศึกษา ไม่ได้เกี่ยวกับอายุ เพศ หุ่น หน้าตา แต่มันเกี่ยวกับโลกภายในของเรา ระหว่างทางที่คุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณจะต้องโดน จะต้องเจอ แบบกระแสต่อต้าน อีนี่มันบ้าไปแล้ว มันบ้า มันเบิกบาน มันร่าเริงเกินเหตุ อย่าไปยุ่งกับมัน มันโรคสวย และถึงแม้ความจริงตอนนี้คุณยังอยู่ห้องเช่า คุณก็จะต้องใช้ความรู้สึกมโนให้ได้ว่าคุณมีความสุขในสิ่งที่คุณมีอยู่ หมอนของคุณ คุณมองให้เห็นว่าเป็นหมอนไหมทองคำได้ไหม ที่นอนคุณมองให้มันเป็นเตียงหลุยส์ได้ไหม กระดาษทิชชู่ก็เป็นกระดาษทิชชู่ทองคำ และเวลาคุณกินข้าว คุณคิดว่าเป็นข้าวทองคำได้ไหม
คุณจะ
ต้องฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่มีความมั่งคั่งเหลือเฟือในหัวใจ แค่คุณลงทุนโดยการฝึกใช้อารมณ์ความรู้สึกของคุณ ให้รู้สึกแต่ด้านดี เพราะถ้าหากคุณไม่ทำ คุณก็ฝึกแล้วก็มโนด้านลบอยู่ดี ยกตัวอย่างเช่นสามีฉันมีเมียน้อยอีกแล้วแน่เลย พรุ่งนี้จะเอาเงินที่ไหนใช้เนี่ย พรุ่งนี้โทรไปลางานดีกว่า รู้สึกไม่ค่อยสบาย และไม่ว่าคุณจะพบเจอเหตุการณ์สถานการณ์ใดที่กดดันคุณ คุณก็จะต้องกลับมามีความสุขและเบิกบานให้ได้ และยิ่งมีคนมาดูถูกนินทาว่าร้ายคุณ คุณก็จะต้องทำตัวให้เข้มแข็งและไปต่อด้านดีให้ได้ เพราะกฎนี้ใครใช้ก็เห็นผล คนระดับโลกเขารู้หมด และเขาก็สำเร็จกันคนส่วนใหญ่ไม่รู้
แต่
เราก็เลยไม่สำเร็จกันทุกคนบนโลกใบนี้นะคะล้วนแล้วแต่ใช้จินตนาการ ซึ่งจินตนาการมาก่อนความจริงมาทีหลัง นี่เป็นคำพูดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ คุณจะต้องเชื่อและลงมือทำ และทำแบบไม่มีเหตุผล และคุณก็จะต้องรู้อย่างแน่แน่ว่ายังไงความสำเร็จคุณก็เกิดขึ้น ไม่อ่อนด้อยไม่ท้อแท้ อย่าลดละกับเป้าหมาย ชมเชียร์ตัวเองลุกขึ้นมาสร้างชีวิต หากคุณทำได้คุณผ่านได้สิ่งดีๆรอเราอยู่ มันยากตรงไหนอะคะที่จะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนเบิกบานมันยากตรงไหนอะคะที่จะทำให้ตัวเองมีความสุข มันยากตรงไหนอะคะที่จะทำให้ตัวเองเข้มแข็ง แต่ไม่ใช่ว่าคนที่เข้มแข็งเขาไม่เคยร้องไห้นะคะ แต่เขาร้องมาเยอะแล้ว แล้วเขาก็รู้ว่าการร้องไห้มันไม่เคยช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย คุณจะต้องพูดดีให้มากกว่าพูดลบ คิดดีให้มากกว่าคิดลบ ชีวิตคุณถึงจะเปลี่ยนนะคะเปรียบเหมือนนักกีฬาค่ะ คุณเห็นนักกีฬาเขาฝึกซ้อมกันไหมคะ เขาฝึกซ้อมกันเป็นปี เราเองก็เหมือนกัน ก็ต้องฝึกซ้อมกันไปทุกวันยันวันตายของเรานั่นนะคะ จงคิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่สิ่งที่เราปรารถนา และจงเชื่อมั่นในตัวเองว่าไม่มีพลังอำนาจใดหรือเหตุการณ์สถานการณ์ใด มากระทบกับอารมณ์ที่เบิกบานของเราได้ มากระทบกับความสุขของเราได้ คุณจะต้องขอบคุณทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ทำให้คุณเข้มแข็ง คุณจะต้องขอบคุณกับการที่คุณเรียนจบน้อย ทำให้คุณเป็นคนที่ไม่ต้องมีเหตุผลให้กับชีวิตมาก กฎจักรวาลกฎแห่งแรงดึงดูดคือกฎธรรมชาติคุณไม่ได้ฝืนให้ทะเลมันมีคลื่นนะคะ แต่คลื่นก็เกิดขึ้นของเขาเอง คุณไม่ได้ฝืนให้นกบินนะคะ แต่นกก็บินด้วยตัวของเขาเอง คุณไม่ได้ฝืนให้เกิดสายลมขึ้นมานะคะ แต่สายลมเขาก็พัดพาด้วยตัวของเขาเอง เช่นกันค่ะ หากคุณคิดดี คุณก็จะได้พบเจอแต่สิ่งดีๆ หากคุณคิดไม่ดี คิดชั่ว คุณก็จะได้พบเจอเรื่องราวแต่ไม่ดี และคุณก็ต้องทำหน้าที่ของคุณให้ดี ดูแลคนในครอบครัวทำตามหน้าที่ของคุณให้ดี ไม่ใช่ว่ากฎแห่งแรงดึงดูดบอกไว้ว่าไม่ยุ่งลูกคนอื่น คุณเลยกลับไม่สนใจไม่ดูแลปัดครอบครัวคุณซะงั้น คุณยังคงต้องดูแลใส่ใจเขาด้วยความรักด้วยความสุขอยู่นะคะ เพราะระหว่างทางที่คุณเดินไปคุณจะต้องสุข ระหว่างทางที่คุณเดินไปคุณจะต้องเบิกบาน คุณจะต้องเข้มแข็ง และคุณก็จะต้องเข้มแข็งให้ได้มากกว่าคนอื่น หากคุณอยากมีผลลัพธ์เหนือมนุษย์ ช่องนี้เพื่อพ่อชนัดดาสิริยงค์สวัสดีค่ะ